วัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ่อ เคยผิดหวัง
ตอนนี้บรรยากาศนะคะที่บ้านน้องชายนะคะ มีการกินข้าวกันครอบครัวนะคะ ตอนนี้มีคนมา ร้องเพลงคลอให้ฟังนะคะ ทุกคน
คุ้มค่า
ตรงนู้นก็น้องชายกับลูกชายนะคะทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ทำอะไรกันคะ หมูปิ้งหมูย่างกำลังนู่นนะคะพ่อครัวเชฟนะคะ เชฟน้องแชมป์กำลังทำหมูอะไรลูกหมูอะไร หมูย่างคอหมูย่างคอหมูย่างอยู่นะคะน่ากินไหมเอ่ยกำลังทำอยู่นะคะ น้องชายก็ทำไฟเสริมเหรอคะเสริมไฟเสริมไฟเสริมไฟ ตอนนี้อยู่บ้านสวนนะคะ บ้านน้องชายค่ะทุกคน ตอนนี้มีน้องชายมีลูกชาย มีพี่เขยมีพ่อนะคะ แล้วก็มีน้องชายคน ต่อจากรักจังนี่ค่ะ น้องชายเกียรติศักดิ์รันวงศากับพ่อนะคะ ทานอะไรกันอยู่ครับ ดูกับข้าวมีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้นี่มีปลาหมึกนะคะปลาหมึกยำตะไคร้น้องชายฝีมือน้องชายคนเล็กทำให้นะคะ ทุกคนมีต้มอะไรนี่โอ้น่ากินจังเลยทุกคน
นกเป็ด
และนั่นก็ต้มเป็ดเหรอโอ้ต้มเป็ด ต้มเป็ดว้าวแล้วก็อันนั้นคือคอหมูย่างฝีมือน้องแชมป์ทำนะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะ แล้วก็เราก็มีเสียงเพลงคลอนะคะ เรามาชมนะคะว่า ว้าวเสียงเพลงมาจากไหนเราแพลนไปแพลนไปแพลนไป แพลนไปค่ะนี่คือเสียงเพลงมาจากนี่ค่ะ ทุกคนมีคนร้องเพลงให้ฟังด้วยว้าวบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนอยู่ท่ามกลาง สวนนะคะล้อมรอบไปด้วยสวนบริเวณนะคะ กว้างขวางนะคะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ วันนี้เราจะกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เพราะเรามีคนร้องเพลงคลอไปให้ฟังนั่นเอง โดยฝีปาก <laughs> น้องสะใภ้ค่ะ <laughs> รับเชิญนะคะ มาจาก
ถ้าเปิดร้านอาหารไม่ต้องไปหานักร้องที่ไหนครับ
อ๋อใช่ใช่เลยใช่เลยใช่เลย ตอนนี้เรามีครบนะคะ มีทั้งแม่ครัวทำกับข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็มีนักร้องเสียงเพราะๆด้วยนะคะ มีทั้งท่านหญิงกับท่านชายนะคะ เดี๋ยวท่านชายเดี๋ยวรอรับชมในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ฟังท่านหญิงไปก่อนนะคะ นักร้องสาวไปก่อนนะคะ
พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปก่อนมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร
ทุกคนฟังให้เพราะนะคะ เพราะมากเพราะมาก
ต้องเอาเสียกัน ให้เป็นนิรันดร เอาเกิดมาเพื่อฮักไป มีบางคนเท่านั้น เราต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาพลาดจาก
อ๋อนี่ไก่ป่า
ได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วและบ่อยากให้จากกันไป
ไก่ป่ากินไก่ป่า
เหตุผลใดทั้งนั้น ที่ฮักกัน ด้วยฮัก
ทุกคนกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ท่ามกลางมีเสียงเพลงคลอเบาๆนะคะ
กันแล้วขอให้อยู่กับมือนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี
อ้าว นี่พ่อครัวเสิร์ฟอะไรครับ อะไรครับ ว้าว เราจะมีของหวานด้วยนะคะ เราจะมีของหวานนั่นก็คือแตงไทยค่ะทุกคน
อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้
เป็น นิรันดร เย้ ตบมือ ตบมือ ตบมือหน่อยค่ะ ตบมือ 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 ว้าว ต้องร้องเรียกด้วย
ช่วยกันมากินเลยค่ะ